นาซาพร้อมเปิดตัวเรือใบอวกาศครับวิธีการเดินทางไปยังดาวดวงต่างๆในอนาคตของมนุษย,ยชาติช่วง2อสวันนี้คุณผู้ชมน่าจะตื่นเต้นกับข่าวเรือใบอวกาศของนาซานะครับคือรูปทรงมันเหมือนเรือใบจริงๆมันสามารถกางใบออกมานะครับแล้วก็ตัวแผงทั้งหมดนั้นนะเป็นโซลาร์เซลล์ล้วไม่ได้เป็นโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะ มันใช้ในการขับเคลื่อนด้วยพลังแสงอาทิตย์เลยคือใช้แสงอาทิตย์ดันใบนั้นให้วิ่งไปในอวกาศได้นะครับยานลักษณะน,นี้นะครับนาซาตั้งชื่อว่า advanced composite solar system นะครับจะถูกนำใส่ไปยังจรวดอิเล็กตรอนของ Locket Lab นะครับซึ่งจะออกจากเมืองมาเฮียรประเทศนิวซีแลนด์นะครับในภารกิจ Launch Complex 1นะครับเร็วๆนี้นะครับจะเป็นการทดสอบระบบการขับเคลื่อนแบบใหม่ในอวกาศนะครับซึ่งเป็นสิ่งใหม่เลยที่เราไม่เคยมาก่อนส่วนใหญ่เราจะเห็นยานอวกาศในหนังไซไฟใช่ไหมฮะว่าเป็นจินตนาการของมนุษย์เราคิดว่าในเมื่อเราอยู่บนโลกเราทำเรือใบเราแล่นไปในมหาสมุทรได้โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานใช้พลังงานลม บนอวกาศก็มีลมเหมือนกันมีลมสุริยะไงเราถ้าเราใช้พลังงานจากลมสุริยะเนี่ยเราก็สามารถสร้างเรือใบสุริยะขึ้นมาได้นะครับเขาก็เลยคิดสูตรนี้ขึ้นมานะครับโดยใบที่กลางออกได้เนี่ยนะครับตัวใบเนี่ยมันจะเป็นวัสดุที่สามารถสะท้อนแสงเวลามันสะท้อนแสงเนี่ยนะฮะโฟตอนของแสงดวงอาทิตย์หรือลมสุริยะเนี่ยที่ส่องเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็จะมาปะทะเจ้าใบตัวนี้แล้วมันก็จะต้านเอาไว้ใช่ไหมพอมันต้านมันก็จะเกิดแรงผลักในอวกาศนี่แรงเสียดทานเป็นศูนย์อยู่แล้วพอมีแรงผลักเล็กๆน้อยๆหรือแสงเนี่ยส่องเป็นเวลานานๆเนี่ยมันก็เกิดแรงผลักสะสมเกิดเป็นแรงที่จะทําให้ตัวยานอาวกาศเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นะครับหลักการมีแค่นี้เลยนะฮะไม่ได้เปิดไม่ได้ระบุด้วยว่าวัสดุเป็นอะไรเพียงแต่บอกว่า ตัวแผ่นสะท้อนแสงเนี่ยทำจากโพลิเมอร์แล้วก้านของมันนะฮะตัวเสากระโดงของมัน,นอันนี้สำคัญสุดต้องเป็นคาร์บอนไฟเบอร์คือต้องรีดเบานะฮะต้องทำน้ำหนักให้เบาที่สุดเพื่อให้สร้างแรงผลักได้มากที่สุดถ้ายานลำนี้นะครับการทดสอบที่เกิดขึ้นนี้นะครับสามารถทำได้สำเร็จ เราก็จะค้นพบวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถเดินทางไปดาวดวงต่างๆเอาใกล้สุดก็คือดวงจันทร์ก่อนหรือจะเดินทางไปดาวอังคารไหมในสเต็ปถัดไปนะครับไปได้แบบที่ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงอาจจะใช้ลากจูงนะครับตัวยานอวากาศลำใหญ่ๆนะฮะให้ประหยัดเซฟเชื้อเพลิงไปก่อนแล้วขากับถ้าย้อนแสง ใช่ไหมฮะเราไม่สามารถย้อนกลับเข้ามาดวงอาทิตย์ได้หรือว่าเราต้องรอจังหวะดาวเนี่ยดวงอาทิตย์มาอยู่ด้านหลังเราเราถึงจะกลับมาโลกได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องรอจังหวะนั้นเพื่อที่จะได้แบบบนเอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเราไปดาวอังคารดาวอังคารมันอยู่เลยจากโลกไปมันจะมีจังหวะไหนที่พระอาทิตย์ส่องกลับมาไหมไม่มีนะมันอยู่ทางเดียวตลอดขากลับต้องกลับด้วยเชื้อเพลิงอย่างเดียวเอาไปดวงจันทร์ก่อนแล้วกันง่ายๆนะครับโดยที่เจ้าโซลาบูมตัวนี้นะครับนะฮะ นอกจากมันจะเก็บกักกระแสไฟทําโซลา่าได้แล้วใช้กระแสไฟฟ้าเพื่อการทํางานได้แล้วมันยังมีแรงผลักจากโฟตอนของแสงอาทิตย์ที่ทําให้มันเคลื่อนที่ไปได้นะครับขนาดที่เขาทดลองนี้นะครับจะมีขนาดที่เมื่อกางใบออกมาแล้วนะครับจะมีขนาดประมาณ80ตารางเมตรนะครับหรือเทียบเท่าก็มองเป็นลานจอดรถ6ช่องนะครับ เป็นช่องจอดรถ6ช่องก็จะมีขนาดประมาณนี้อันนี้คือตัวทดลองกับขนาดน้ําหนักที่ทําให้เบาที่สุดเพื่อที่จะทดสอบดูว่าถ้ามันสามารถใช้งานได้จริงอีกหน่อยเราอาจจะประยุกต์ใช้แบบนี้โดยที่เราสามารถทําให้มันมีขนาดใหญ่มากขึ้นโดยนาซาบอกว่าเราสามารถทําให้มันใหญ่กว่านี้ได้ถ้าเราต้องการที่จะใช้ขับเคลื่อนยานอวกาศขนาดใหญ่นาซาบอกว่าสามารถทําได้ใหญ่สุดคือครึ่งสนามฟุตบอลเลย ถ้าครึ่งสนามฟุตบอลเนี่ยมันก็จะมีขนาดใหญ่มากนะครับหรือทําเป็นขนาดเล็กๆเพื่อให้ดาวเทียมใช้สําหรับการโคจรคือดาวเทียมที่หมุนวนอยู่รอบโลกเราตอนนี้นะครับมันไม่ได้วิ่งตามแรงโน้มถ่วงอย่างเดียวนะครับมันยังต้องมีเชื้อเพลิงหน่อยหนึ่งเพื่อแต่งตําแหน่งตัวเองด้วยเพราะว่ามันจะมีตําแหน่งที่เสียไปอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับพอดาวเทียม หมดเชื้อเพลิงเนี่ยกลายเป็นหมดอายุก็ต้องปล่อยทิ้งไปแต่ถ้าใช้เจ้าบูมโซล่าแบบนี้นะครับแผงเรือใบแบบนี้มันก็จะช่วยให้มันสามารถแต่งตำแหน่งตัวเองได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ส่งผลให้ดาวเทียมมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นมิติใหม่เลยนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาหลายๆเรื่องว่าโฟตอนที่จะสร้างสร้างแรงผลักดันสร้างการเคลื่อนที่ของโซลาร์บูมหรือเจ้าเรือใบอวกาศตัวนี้ไปได้ไกลแค่ไหนหรือทําความเร็วได้แค่ไหนนี่คือข้อมูลที่เรายังไม่รู้เรายังต้องปรับปรุงและพัฒนาอีกหลายรุ่นอีกหลายแบบมากๆนะครับแต่วันนี้จินตนาการที่เคยอยู่ในหนังไซไฟได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับกับการกางใบแล้วก็ล่องไปในอวกาศนี่โอ้โหสุดยอดนะครับถือว่าทําได้แล้วนะครับ รอดูนะครับว่ามันจะสามารถทําได้ดีแค่ไหนแล้วเราต้องพัฒนาไปอีกมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าใช้ได้เนี่ยอีกหน่อยเราอาจจะเห็นเรือใบนะครับสอ่สองกล้องจากโลกขึ้นไปเนี่ยนะฮะอาจจะเห็นเรือใบล่องลอยตามท้องฟ้าเต็มไปหมดเลยเป็นยานอวกาศทั้งนั้นเลยเท่เลย